สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ Lightning Talk กับสายสวรรค์ ขยันยิ่งค่ะ รายการ วาไรตี้ทอล์คโชว์ที่จะมาอยู่เป็นเพื่อนทุกครอบครัวในเวลา 4 ทุ่มโดยประมาณถึง 4 ทุ่มครึ่งทุกวันทางช่อง 3 Family แห่งนี้นะคะ รายการของเรามุ่งเน้นที่จะร่วมกันสร้างสรรค์สังคมค่ะ โดยมีข้อคิดหลากหลายจากประสบการณ์และมุมมองของแขกรับเชิญในแต่ละคืนนะคะสำหรับคืนนี้จับเรื่องที่เป็นเรื่องใหญ่ระดับประเทศกันนะคะ แต่ว่าไม่ใช่เรื่องที่ไกลตัวคนไทยทุกคนทุกครอบครัวอย่างแน่นอนค่ะ ถ้าท่านที่ติดตามข่าวสารจะเห็นว่ามีการขับเคลื่อนของเครือข่ายที่เรียกว่าเครือข่ายเดินหน้าปฏิรูป ซึ่งเขามีพันธกิจที่ตั้งไว้อย่างชัดเจนนะคะว่าเป็นเครือข่ายที่เดินหน้าปฏิรูปทันที หรือว่า Reform Now Network RNN เป็นตัวย่อนะคะ ถ้าเห็นข่าวสารแบบนี้ นี่คือเครือข่ายที่กำลังทำงานกันอยู่ในระดับประเทศค่ะ โดยมีกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ต่างๆ ใน 3 คำด้วยกันนะคะจำง่ายๆว่าเชื่อมโยง แบ่งปัน แล้วก็เปลี่ยนแปลง หลายคนอาจจะมองว่าเรื่องของการปฏิรูปประเทศ ปฏิรูปสังคม ปฏิรูปด้านใดด้านหนึ่งเป็นเรื่องไกลตัวทุกๆท่านแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วหากสังคมที่เราอยู่เราเป็นพลเมืองหนึ่งนะคะ เราเป็นสมาชิกของประเทศนี้จะเกิดความเปลี่ยนแปลงในด้านที่ดีขึ้น ในด้านที่ส่งผลต่อชีวิตความเป็นอยู่ แล้วก็ในภาพรวมสิทธิ แล้วก็หน้าที่ของเราอย่างไรนั้น ย่อมเป็นเรื่องที่เราต้องใส่ใจนะคะ ดังนั้น Lightning Talk คืนนี้จะติดตามเรื่องของเครือข่ายปฏิรูปประเทศ โดยที่เขาได้มีเวทีในการระดมความคิดเห็น แล้วก็จับประเด็นต่างๆ ขับเคลื่อนมาแล้วถึง 6 ครั้งด้วยกันนะคะ และครั้งล่าสุดก็เป็นเวทีที่จัดขึ้นเมื่อวันที่ 11 มิถุนายนที่ผ่านมานี้เองค่ะ พักกันสักครู่เดียวนะคะช่วงหน้าเรามาทำความรู้จักกับเครือข่ายเดินหน้าปฏิรูปแล้วก็มาเรียนรู้กันนะคะว่าเราท่านท่านผู้ชมที่ดูรายการเราอยู่จะมีส่วนร่วมในการเปลี่ยนแปลงประเทศนี้อย่างไรบ้างค่ะ Lightning Talk ในคืนนี้ได้รับเกียรติจากท่านนายแพทย์สมศักดิ์ ชุณหรัศมิ์เลขาธิการมูลนิธิสาธารณสุขแห่งชาติซึ่งท่านมาในนามของเครือข่ายเดินหน้าปฏิรูปนะคะสวัสดีคุณหมอคะ
สวัสดีครับคุณสายสวรรค์ครับ
ค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะเพราะว่าตอนนี้ไปที่ไหนที่ไหนก็จะมีเรื่องปฏิรูปปฏิรูปเต็มไปหมดเลยค่ะแล้วท่านผู้ชมที่เป็นสมาชิกในครอบครัวใหญ่ของประเทศเนี่ยก็อยากจะรู้ว่าเครือข่ายเนี่ยเป็นมายังไงคุณหมอช่วยเล่าย้อนให้ฟังนิดนึงค่ะ
ได้ก็ขอบคุณคุณสายสวรรค์ก่อนอื่นเพราะว่า
ค่ะ
คุณสายสวรรค์ก็พูดถูกนะเรื่องปฏิรูปเนี่ยคนนึกว่าไกลตัว ความจริงเรื่องมันใกล้ตัวมากๆเลย ผมเริ่มด้วยตรงนี้ก่อนก็แล้วกัน
ค่ะ
ที่ว่าปฏิรูปเนี่ยเมื่อกี้เห็นพูดถึงว่าเราเชื่อมโยงแบ่งปันแล้วก็เปลี่ยนแปลงใช่ไหม
ค่ะ
คือการปฏิรูปประเทศไทยเนี่ยจริงๆก็คือการที่ชักชวนคนไทยทุกคน มาช่วยกันจินตนาการ
อืม
ว่าเราอยากเห็นเมืองไทยใหม่เนี่ยเป็นยังไง เพราะเราเชื่อว่าเมืองไทยเนี่ยดีกว่าเดิมได้ นะครับทีนี้ที่พูดตรงนี้ก็เพราะว่าอย่างนี้เพราะว่า เรื่องในปฏิรูปเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่เพิ่งมาเกิดตอนมีความขัดแย้งทางการเมือง
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่เรียนก็คือว่าเราอยากจะให้คนไทยทุกคนเนี่ยนะมาร่วมกันคิดว่าเราอยากเห็นเมืองไทยเนี่ยดีกว่าเดิมยังไงทีนี้เครือข่ายเดินหน้าปฏิรูปเนี่ยก็เป็นการรวมตัวจากอย่างน้อยๆก็3ทางนะ
ค่ะ
ทางที่1ก็เป็นทางที่ตรงไปตรงมาคือ เมื่อปี53เนี่ย คุณสายคงจำได้มันก็มีความขัดแย้งทางการเมืองเกิดขึ้นนะ
ค่ะ ค่ะ
ทุกคนก็ รู้สึกว่าครั้งนั้นอ่ะมันสะท้อนสิ่งที่เรียกว่า ความเดือดร้อนของชาวบ้านจำนวนไม่น้อย
ค่ะ
ที่เขาต้องเรียกว่า มาประท้วงที่กรุงเทพถ้าพูดภาษาง่ายๆ
ค่ะ
จะมีใครจะไปว่ามีเหตุผลทางการเมืองอะไรจูงใจเบื้องหลังเนี่ยลึกๆเนี่ยเขาก็เดือดร้อนจริง
ค่ะ
นะครับก็เลยมีการคิดกันว่าเอ๊ะเราน่าจะมาหาทาง ศึกษาได้ไหมว่า ไอ้ปัญหาความเดือดร้อนที่นำมาสู่ความขัดแย้งเนี่ยมันจะแก้ได้ยังไง
ค่ะ
ก็มีคณะกรรมการปรองดอง ท่านปลัดกิติพงศ์ก็เป็น คนสำคัญ
ค่ะ
อาจารย์คณิต ณ นครที่ยังจำได้นะครับ
ค่ะ
กลุ่มนี้เนี่ยหลังจากที่ทำรายงานแล้วเนี่ยก็ไม่ได้อยู่เฉยๆคือไม่ได้มานั่งคิดว่ารัฐบาลจะทำไม่ทำยังไง
ค่ะ ถึงแม้รายงานส่งไปแล้วไม่มีสารต่ออะไรก็แล้วแต่แต่คนทำงานก็ยังมีข้อมูลอยู่เต็มมือก็เลยคิดว่าต้องขับเคลื่อนต่อ
เพราะเรื่อง ใช่ใช่ ใช่ ถูกต้อง นี่เป็นเรื่องของบ้านเมืองเรื่องของส่วนรวมนะครับก็พยายามที่เอาความคิดจำนวนหนึ่งมาดูซิว่าจะทำอะไรกันได้
ค่ะ
ก็ เกิดความสิ่งที่เรียกว่าความเปลี่ยนแปลง อีกด้านหนึ่งเนี่ยทางรัฐบาลขณะนั้นเนี่ยก็คิดว่าดีเหมือนกันนะ ถ้าจะตั้งคนมามองเรื่องปฏิรูปประเทศเนี่ย
ค่ะ
เพราะว่ามีคนบอกว่าปัญหาพื้นฐานเป็นปัญหาเรื่องเมืองไทยเนี่ยยังขาดความเป็นธรรม
ค่ะ
คนไทยจึงได้มีปัญหาว่าขัดแย้งกัน
ค่ะ
นะครับถูกคนเอาไปใช้เป็นเครื่องมือ ก็เลยตั้งคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่ง ก็มีเครือข่ายประชาชนเนี่ยเข้ามาร่วมด้วยมากเลย
ค่ะ
นะครับกลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มซึ่งต้องเรียกว่า อยู่กับปัญหาจริงมานาน แล้วก็อยากเห็นการเปลี่ยนแปลงระดับพื้นฐานนี่เยอะมาก
ค่ะ
มีชาวบ้านที่เดือดร้อนเรื่องที่ดิน
ค่ะ
เรื่องทรัพยากรธรรมชาติเรื่องสิ่งแวดล้อมซึ่งเรื่องพวกนี้ถ้าพูดกันตรงไปตรงมาก็ใกล้ตัวชาวบ้านจำนวนไม่น้อยในประเทศไทยนะ
ใช่ค่ะ
คนกรุงอาจจะรู้สึกไกลตัวไปหน่อยแต่ว่าถ้าพูดถึงสิ่งแวดล้อมคนกรุงรู้สึกแน่ๆ
ค่ะ
นะปี54น้ำท่วมนี่ก็สิ่งแวดล้อม
ค่ะ
สิ่งแวดล้อมอะไรสิ่งแวดล้อมก็เรื่องป่า ในเรื่องป่าเนี่ยจะจัดการเรื่องป่าในเมืองไทยเป็นยังไงบ้างอันนี้ก็เป็นกลุ่มที่2กลุ่มที่3ก็เป็นกลุ่มที่ เป็นผลจาก ต้องเรียกว่าเป็นผลจาก เหตุการณ์ทางการเมืองล่าสุดเนี่ยเยอะที่สุดคือเรื่องภาคเศรษฐกิจภาคธุรกิจ
ค่ะ
ทั้ง3กลุ่มเนี่ยก็มานั่งคิดกัน นะครับมาต้องเรียกว่ามาพยายามจะหาทาง
ค่ะ
มาคุยกันเยอะมากช่วงที่มีความขัดแย้งทางการเมืองแล้วก็ได้ข้อสรุปตรงกันว่าใช่ความขัดแย้งทางการเมืองที่เกิดขึ้นนะมันเป็นผลมาจากปัญหาพื้นฐานไม่ได้แก้ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่อยากจะมาวนอยู่ไอ้เรื่องพวกนี้ เราต้องไปช่วยกันปฏิรูป
ค่ะ
ก็เลยเกิดที่คุณสายสวรรค์พูดเราก็เลยบอกว่าปฏิรูปทันที
ค่ะ
เราไม่อยากรอให้ความขัดแย้งมันคลี่คลาย
ค่ะ
นะเพราะเราเชื่อว่าถ้าไม่ปฏิรูปกันทันทีเนี่ยตรงข้ามความขัดแย้งจะไม่คลี่คลายก็ได้
ค่ะ
นะครับก็คิดกันอย่างนั้น
แล้วมันก็หมักหมมปัญหาอยู่อย่างนี้
แล้วมันก็จะวนไปอย่างนี้เรื่อยๆ
ค่ะ
นะครับทีนี้ก็จะมาถึงประเด็นว่าที่คิดอย่างนั้นเนี่ยก็มองเห็นอะไร ก็ตรงไปตรงมานะมีโจทย์ใหญ่อยู่อย่างน้อยๆเนี่ยสองโจทย์ โจทย์นึงคือโจทย์เรื่องทำยังไงให้เมืองไทยเนี่ยมีสิ่งที่เรียกว่ากติกา นะ
ที่เป็นธรรมด้วย
ที่จะทำให้ทุกคนมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน
ค่ะ
คือก็ความเป็นธรรมก็เป็นเป้าหมายหนึ่งอีกอันนึงก็คือเรื่องกลไกทางการเมือง
ค่ะ ค่ะ
เพราะเราก็ยังเชื่อกันว่าการเมืองก็เป็นตัวทำให้ ชีวิตผู้คนจำนวนไม่น้อยเนี่ยต้องดีหรือไม่ดี
อืม
นะครับแล้วภายใต้นั้นก็จะมีโจทย์ย่อยๆเยอะแยะเลย ผมยกตัวอย่างสัก 3-4 อันก็แล้วกันนะครับ
ค่ะ
เรื่องที่คุยกันเยอะมากเนี่ยเรื่องที่1เนี่ยก็คือเรื่อง การใช้ทรัพยากร
ค่ะ
คราวนี้คนไทยอาจจะนึกไม่ออกนะพวกเราจะนึกไม่ออกว่า ใช้ทรัพยากรแปลว่าอะไร คำถามง่ายๆว่า เราอยากเห็นที่ดินเนี่ยนะที่ดินเป็นของที่หายากมาก
ค่ะ
นะที่ดินมันไม่เหมือนเงินเนาะเงินนี่มันปั๊มได้ที่ดินนี่มันหมดแล้วหมดเลย นะ
ค่ะ
เราควรจะมีกติกาการใช้ที่ดินยังไง
อืม
ที่ดินเนี่ยมันเป็นทรัพย์สมบัติส่วนตัวเหมือนเงินไหม
ค่ะ
ใครอยากสะสมใครมีปัญญาสะสมมากก็สะสมไปเลยดีไหม
ค่ะ
นะครับก็พบว่าจริงๆเมืองไทยเนี่ยเคยพูดเรื่องนี้มาก่อน เมื่อสักประมาณ50-60 ปีที่แล้วเนี่ยเคยมีกฎหมายนะครับ ว่าคนไทยเนี่ยมีที่ดินได้เนี่ยไม่เกิน50ไร่ต่อคน
อืมค่ะ
แต่กฎหมายนั้นก็ถูกยกเลิกไป
ค่ะ
แล้วก็มีใครก็ไม่รู้มีที่ดินได้ตั้งเยอะตั้งแยะ
ค่ะ
จนที่ดินส่วนใหญ่เนี่ยไปอยู่ในมือคนไม่กี่คน
ค่ะ
นะครับก็เป็นคำถามง่ายๆว่าเราควรจะมีเปลี่ยนกติกานี้ไหม
อืม
แน่นอนหลายคนก็บอกว่าโอ้โหไปเปลี่ยนไปเหมือนเดิมคงไม่ได้อะ ก็มีการบอกว่าถ้าอย่างนั้นมีใช้กลไกตลาดไหม เช่นระบบภาษี
ค่ะ
ทำให้คนเนี่ยไม่อยากจะสะสมที่ดินมากเกิน
ค่ะเพราะมีเยอะต้องจ่ายภาษีเยอะ
ใช่ใช่อันนี้ก็เป็นตัวอย่างเล็กๆตัวอย่างหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตัวอย่างที่ตรงข้ามก็คือว่าอ้าวแล้วถ้าคนไม่มีที่ดินทำยังไง คนเมืองที่ยากจนเนี่ย ถ้าอยู่ในเมืองเนี่ยโอ้โหที่ดินบ้านก็แพงแพงซื้อบ้านคงไม่ได้แน่
ค่ะ
ถ้าจะไปอยากอยู่ในที่ต่างๆก็จะเรียกว่าลำบากมาก
ค่ะ
รัฐบาลมีหน้าที่อะไรไหม ที่จะต้องทำให้คนที่ยากจนเนี่ย นะได้มีบ้านอยู่อาศัยในที่ที่เหมาะสม
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าถ้าคุณไม่มีเงินคุณก็ไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ว่า มีปัญญาจ่ายก็จ่ายไม่มีปัญญาก็ ช่วยตัวเองไป
อืม
ก็เป็นตัวอย่างของกติกานะครับ
ค่ะ
ยังมีอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องที่เราอาจจะไม่นึกไม่ถึงแต่ว่า ถ้าคนเมืองสนใจการเมืองจะเคยเจอนะครับเราเคยมีคดีสปก.ไม่ทราบจะจำกันได้หรือเปล่านะครับ
ค่ะ น่าจะจำได้กันอยู่นะคะ
รัฐบาลพยายามจะจัดสรรที่ดินให้กับคนจน
ค่ะ
นะครับผมจะไม่พูดถึงเรื่องไอ้การคอร์รัปชันพวกนั้นแหละแต่ว่าผมจะเล่าเรื่องหนึ่งที่ทุกคนเห็นตรงกันคือชาวบ้านเนี่ยพอได้รับที่ดินสปก.ไปเนี่ย กฎหมายบอกว่าอย่าไปขายต่อนะไม่ให้ขายต่อ แต่มันก็มีวิธีการ ชาวบ้านเองเดือดร้อนต้องการเงิน
ค่ะ
ทำเพาะปลูกไม่ได้ผลก็ต้องเอาที่ดินไปหาทางเปลี่ยนเป็นเงิน
ค่ะ
นะที่ดินที่รัฐบาลตั้งใจให้ชาวบ้านได้ใช้ก็จะไม่ได้ใช้ก็มีคนคิดกันว่าท่านต้องตั้งกติกาใหม่
อืม
เงินที่รัฐบาลให้ที่ดินกับชาวบ้านไปเนี่ย
ค่ะ
ต้องทำเป็นโฉนดชุมชน
อืม
จะไปเปลี่ยนมือง่ายๆไม่ได้
ค่ะ
เป็นของคนหลายๆคนช่วยกันดูแล
ค่ะ
นี่เป็นตัวอย่างเล็กๆเรื่องทรัพยากร
ค่ะ
เรื่องน้ำมันนี่ไม่ต้องพูดนะครับทุกคนคงรู้ดีว่า
ไม่ต้องพูดนี่เรื่องใหญ่มาก
เรื่องใหญ่มากเรา รัฐบาลเนี่ยมี ต้องเรียกว่ามีกติกายังไง
อืม
หรือรัฐบาลไหนอยากมีกติกายังไงก็ได้
ค่ะ
นะรัฐบาลนี้ชอบบริษัทนี้ก็ให้บริษัทโน้นนะไม่ชอบก็ไม่ได้รัฐบาลนี้อยากขึ้นราคาก็ขึ้นไม่อยากขึ้นก็ไม่ขึ้นอะไรเงี้ยเป็นไปได้ไหมก็เป็นไปไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
กติกาพวกนี้เนี่ยบ้านเราก็เรียกว่ามีน้อยกว่าที่ควร
ค่ะถ้าใกล้ๆตัวที่โยงมาถึงท่านผู้ชมที่ในระดับครอบครัวในระดับพื้นฐานอย่างเช่นโอกาสทางการศึกษา
ก็ไปดู เอาเรื่องการศึกษานี่เป็นเรื่องชัดเจนมากที่สุด
อย่างนี้เป็นต้น ค่ะ
เรื่องการศึกษาเนี่ยมันมีเรื่องทั้งสองส่วนนะคุณสายสวรรค์
ค่ะ
นะครับก็คือเรื่องโอกาสในการศึกษากับเรื่องของคุณภาพซึ่งมันไปด้วยกัน
ค่ะ
ถ้าคุณสายสวรรค์จำได้แล้วก็มีกติกาหนึ่งคือเรื่องต้องไปเรียนใกล้บ้าน
ค่ะ
ความจริงกติกานี้หลายคนอาจจะบอกว่าไม่ถูก ก็เรียนใกล้บ้านไม่ดีอ่ะ
ค่ะโรงเรียนทางเลือกมันน้อยอ่ะมันก็โยงไปถึงเรื่องคุณภาพอีกเรื่องมาตรฐานอีก
มันแย่จังเลย ไปผูกให้เราอยู่กับโรงเรียนใกล้บ้านได้ไง
ค่ะ
เรื่องพวกนี้ความจริงเป็นเรื่องสำคัญ นะครับทำยังไงให้โรงเรียนใกล้บ้านคุณภาพดี
อืม
ไม่ใช่ปล่อยให้ทุกคนไปเลือกที่ไหนก็ได้
ค่ะ
เพราะมันก็จะเดือดร้อนกันไปทั่ว
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องคุณภาพการศึกษานี่ก็เป็นเรื่องสำคัญเรื่องนึง
ค่ะ
ก็มีคำถามว่าทำยังไง ต้องออกกฎหมายเลยไหมต้องทำกติกาอะไรไหม
ค่ะค่ะ
นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องการศึกษาอีกเรื่องนึงที่อาจจะเกี่ยวพันกับพวกเราเนี่ยอาจจะใกล้กันหน่อยก็เรื่องคอร์รัปชัน
ค่ะ
นะครับทุกคนก็จะรู้เดือดร้อน เดือดร้อนว่าถ้ามีคอร์รัปชันเนี่ยเราก็จะได้ไม่ได้ประโยชน์เต็มที่อุตส่าห์เสียภาษีไปแล้วภาษีแล้วก็ถูกเอาไปใช้ยังไงก็มีการคุยกันว่าต้องมีกติกาไหมที่จะคุมเรื่องวิธีการใช้จ่ายเงินของรัฐบาล
ค่ะ ค่ะ
จะปล่อยรัฐบาลได้ภาษีไปแล้วก็ทำอะไรตามใจชอบได้ไหมอะไรอย่างนี้เป็นต้น
นี่คือประเด็นที่ทางเครือข่ายเดินหน้าปฏิรูปได้หยิบจับมาแต่อย่างที่คุณหมอบอกนะคะว่าเครือข่ายก็ไม่ได้ตั้งเป้าว่าจะต้องมุ่งเน้นเรื่องใดเรื่องหนึ่งแต่เราเห็นว่าตลอดระยะเวลาที่เปิดเวทีกันมาก็จะมีการหยิบประเด็น
ใช่
แตกต่างหลากหลายมากแต่เดี๋ยวช่วงหน้ามาฟังขั้นตอนต่อไปนะคะว่าประเด็นมันกว้างเหลือเกินและการปฏิรูปประเทศมันเป็นเรื่องใหญ่มากแต่ขณะเดียวกันตั้งธงไว้ว่า
ใช่
ปฏิรูปทันทีมันจะทำได้หรือไม่และพวกเราจะมีส่วนร่วมยังไงสักครู่ค่ะ
ผมเลยเล่ายาวไป
มาคุยเรื่องของการปฏิรูปประเทศกันต่อนะคะ เท่าที่เครือข่ายได้ขับเคลื่อนมาจริงๆก็น่าจะก่อนหน้าที่จะเปิดเวทีเสียอีกเนี่ยนะคะอย่างเช่นตั้งแต่ปี
ใช่ใช่
53 ที่เดือดร้อนกันมากๆจนกระทั่งมาถึงมีการระดมสมองแล้วก็6เวทีที่ผ่านมารู้สึกเรามาถูกทางแล้วก็มันจะเดินหน้าทันทีได้จริงหรือเปล่าคะคุณหมอคะ
ครับ ครับ ก็ เราก็มีแผนไว้เป็นอย่างน้อยๆ3ส่วนนะครับ
ค่ะ
3ส่วนส่วนที่1เนี่ยก็คือว่าเราจะชักชวนผู้คนในสังคมเนี่ยนะที่สนใจเรื่องเหมือนกัน มาทำงานด้วยกัน
ประเด็นใดประเด็นหนึ่งก็ได้
ใช่ตอนนี้ก็ตั้งใจไว้ว่ามี3เรื่องเป็นอย่างน้อย
ค่ะ ค่ะ
คือเรื่องการศึกษา เรื่องคอร์รัปชันแล้วก็เรื่องการเกษตร
อืม
นะครับก็แล้วแต่ใครสนใจเรื่องอะไรบ้างนะครับผมจะเล่าไอเดียให้ฟังคร่าวๆก็แล้วกันเรื่องการศึกษาเนี่ยก็คุยกันว่าอันหนึ่งที่ต้องทำเรื่องคุณภาพอย่างที่เราคุยกัน
ค่ะ
เราต้องทำที่โรงเรียน
อืม
แล้วต้องชวนผู้ปกครองมาช่วยกันทำ
อืมค่ะ
นะครับก็จะมีการคุยกันว่าเราจะทำยังไงให้ผู้ปกครองเนี่ยมีส่วนในการทำให้การบริหารโรงเรียนเนี่ยมีคุณภาพดีขึ้น
ค่ะ
ทำให้การบริหารโรงเรียนทำยังไงให้ครูเนี่ยมีคุณภาพดีขึ้นครูได้สามารถมีวิธีการสอนนักเรียนแบบใหม่ๆไม่ใช่เรื่องใหม่
จริงๆไม่ใช่เรื่องใหม่เลยคุณหมอปฏิรูปการศึกษาเนี่ยมันถ้ารอบใหญ่ๆก็2วงรอบแล้วนะคะ
ถูกต้อง ถูกต้อง
แล้วมันยังไปไม่ถึงไหนเลย
แต่ต้องเล่าตรงนี้คุณสายสวรรค์ฮะถ้าพูดกันแบบสั้นๆก็บอกว่าที่ผ่านมามัวไปใช้เวลากับการเปลี่ยนโครงสร้างกระทรวงและโครงสร้างภายใน
ไม่ได้ลงไปถึงเนื้อหามันเลย
แทนที่จะทำไปที่ชาย หรือที่โรงเรียน
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยเราชัดเจนว่าเป็นตัวชี้ขาด
ค่ะ
แล้วผู้ปกครองจะมีส่วนช่วยได้เยอะมาก
ค่ะ
อันนี้ก็ตัวอย่างสั้นๆนะครับเรื่องที่2เรื่องการเกษตร ก็ไม่ต้องพูดถึงเรื่องจำนำข้าวนะแต่เอาเป็นว่าเมืองไทยเนี่ย
ค่ะ แต่นั่นก็ตัวอย่างหนึ่งละ
ใช่เมืองไทยเนี่ยความจริงเนี่ยส่งออกข้าวอินทรีย์เนี่ยไม่พอส่งออก
ค่ะ
แต่ชาวบ้านก็ยังรู้น้อย
อืม
เครือข่ายชาวบ้านที่ทำข้าวอินทรีย์เนี่ยขายได้ดีมากเลย
ค่ะ
ก็มีการชักชวนกันว่าเราจะมาขยายเครือข่ายพวกนี้ได้ไงไหม
อืม
ชาวบ้านจะได้ขายข้าวราคาดีได้โดยไม่ต้องรอรัฐบาล
อืมค่ะ
เพราะคนที่ทำข้าวอินทรีย์ขายนี่เขาไม่รอรัฐบาลนะครับ
ค่ะ
เขาขายได้ราคาดีกว่ารัฐบาลประกันราคาเนี่ย
ค่ะ
มาหลายปีละ
อืม
นะแต่ว่าความไม่รู้ความไม่ได้รวมตัวกันอันนี้ก็เป็นอันที่2ปฏิรูปการใช้ที่ดินปฏิรูปการปลูกข้าว
ค่ะ ค่ะ
การขายข้าวอันที่3คือเรื่องคอร์รัปชัน นี่ก็เช่นเดียวกันเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องปปช.
อืม
ถ้าชาวบ้านทุกคนมาร่วมมือกันนะอันที่หนึ่งก็แน่นอนนะครับเรื่องการสอนลูกสอนหลาน เราจะทำเครือข่ายไงเพื่อให้เกิด ประชาชนตื่นรู้เยาวชนคนรุ่นใหม่เนี่ยตื่นรู้เรื่องความสำคัญเราบ่นกันมากว่าทำไมสำรวจทีไรก็บอกว่าคอร์รัปชันไม่เป็นไร
อืม
ทำงานได้ผลก็ใช้ได้อะไรเงี้ยนะครับความจริงพวกนี้มันไปพูดกันเฉยๆไม่ได้มันต้องมาคุยต้องมีรูปธรรมต้องมีอะไรเยอะแยะเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อีกด้านนึงก็แน่นอนถ้าคนไหนที่เรียกว่าแก่กล้าหน่อยก็มาช่วยกันจับขโมยด้วย <laughs> นะครับช่วยกันจับขโมยก็มีวิธีหลายวิธีนะครับผมคงไม่ลงไปรายละเอียดแต่นี่ก็เป็น3เรื่อง
ค่ะ ค่ะ
อันที่2ที่เราคิดว่าจะทำแน่ๆคือทำเวที
อืม
เวทีนี้คืออย่างนี้ฮะผมเล่าให้ฟังไปเมื่อกี้ว่า พื้นฐานการปฏิรูปก็คือการมาจินตนาการสังคมใหม่ ที่พอเราจินตนาการเสร็จเนี่ยมันต้องมีกฎหมายมารองรับ
ค่ะ
เราก็จะช่วยกันคิดนะว่ามันควรจะมีกฎหมายอะไรบ้าง
อืม
ประเทศไทยมีกฎหมายที่ไม่เป็นธรรม
อืม
ประเทศไทยควรมีกฎหมายใหม่ๆอะไรบ้างที่จะทำให้เมืองไทยดีขึ้น
ค่ะ
เราก็จะจัดเวทีชวนคนมาคิดกัน
อืม
เรื่องทรัพยากรธรรมชาติที่ผมยกตัวอย่างไปเรื่องที่ดินเรื่องน้ำ
ค่ะ
นะครับเรื่องของไอ้ การศึกษามีกติกากฎหมายอะไรใหม่ๆไหม
ไม่งั้นเวลาที่เรามาเปิดเวทีระดมสมองมันก็วางอยู่ตรงนั้น
ใช่ใช่
มันขาดกลไกหรือเครื่องมือที่จะนำไปขยายผล
ใช่ใช่ทีนี้ที่เราจะจัดเวทีเนี่ยก็บังเอิญโชคดีกับที่ทางคสช.เนี่ยนะครับต้องอ้างนิดนึงเขาก็อยากปฏิรูปเขาก็จะตั้งสภาปฏิรูป ซึ่งหลักการก็คือว่ามันต้องมีกลไกทางการมารับข้อเสนอพวกนี้ไป แล้วเข้าสู่กระบวนการการออกกฎหมาย
อืม
นะเราก็จะนำไปสู่ประเด็นที่3คือว่าเครือข่ายก็จะชักชวนผู้คนมาคุยกัน ว่าเราอยากเห็นสิ่งที่เรียกว่ากลไกหน้าตาเป็นยังไง
ค่ะ
ก็เหมือนกับที่เรามาออกแบบสวออกแบบสภาผู้แทนนะครับออกแบบไปกลไกยุติธรรม
คสช.ตั้งธงไว้ไหมคะเครือข่ายต้องสนับสนุนไหมคะหรือว่าต่างฝ่ายต่างก็เชื่อมประสานด้วยเนื้อหาซึ่งกัน
ไม่มีธง ผม ถ้าเรียนสั้นๆก็บอกว่าผมเข้าใจว่าทางคสช.ก็ไม่ได้ตั้งธงว่าอยากให้เป็นยังไง
อืม
ในทางกลับกันเนี่ยภาคประชาชนภาควิชาการเนี่ยคิดเรื่องกันมาเยอะ
อืมค่ะ
คิดเรื่องกันมาเยอะมีรูปแบบอย่างน้อยๆเนี่ย3รูปแบบ
ค่ะ
ก็มีการคุยกันว่าจะเอารูปแบบไหนถ้าเราโชคดีนะครับคุยกันรู้เรื่องเราก็จะได้ข้อสรุปไปใส่ในรัฐธรรมนูญใหม่
อืม
ต่อไปเนี่ยวันหลังเราอยากจะเห็นบ้านเมืองดีขึ้นเราก็จะมีกลไกนี้เป็นตัวรองรับ
ค่ะ
ชวนผู้คนมาคิดมาคุยต่อเนื่องได้เพราะเรื่องพวกนี้ไม่ใช่เรื่องทำทีเดียวแล้วจบ
ค่ะ
นะครับต้องถือว่าเป็นช่วงที่เราจะวางฐานให้มั่น
ค่ะ ครั้งนี้เครือข่ายมั่นใจขนาดไหนคะว่าจะสามารถปฏิรูปในกรอบที่ตั้งไว้ที่ระดมสมองแล้วมันคือหลายปีแล้วบางเรื่องก็ไม่ใช่เรื่องใหม่คราวนี้มั่นใจขนาดไหนคะ
นะครับ ถ้าตอบง่ายๆก็ตอบว่าความมั่นใจของเรามีเท่ากับความมั่นใจของประชาชน คือนี่ก็ไม่ได้
ดังนั้นปัจจัยความสำเร็จคือประชาชนจะมีส่วนร่วมมากน้อยขนาดไหน
ใช่ใช่ ไม่ได้เล่นลิ้นแต่ว่ามันเป็นความจริงนะครับคือเราคุยกันอย่างนี้เราคุยกันว่าเราไม่อยากเห็นคนมารับเหมาปฏิรูปประเทศไทย เพราะประเทศไทยใหม่เนี่ยมันต้องเป็นของทุกคนมาช่วยกัน
และเครือข่ายมั่นใจในการที่จะสะท้อนว่านี่คือเครือข่ายที่หลากหลายมาจากองค์ประกอบที่คือเป็นตัวแทนได้อย่างแท้จริงไม่ได้เป็นรับเหมา
เราเริ่มต้นด้วย องค์กรประมาณ70องค์กร
ค่ะ
นะมาจาก4ภาคส่วน
ค่ะ
คือภาคธุรกิจเอกชนนะครับภาควิชาการภาคราชการแล้วก็ภาคประชาสังคม ก็ต้องถือว่าเป็นคนที่อยู่ในวงการ เยอะแล้วก็เชื่อมโยงผู้คนได้เยอะ เราดีใจมากนะครับในส่วนตัวผมเนี่ยนะที่ทำงานปฏิรูปมาก่อนหน้านี้เนี่ยดีใจที่ภาคธุรกิจเอกชนเห็นความสำคัญ
ค่ะ
แล้วก็เข้ามาสนับสนุนเพราะว่าผมคิดว่าภาคธุรกิจเนี่ย จะเป็นคนที่เปลี่ยนโฉมการปฏิรูปประเทศไทย
พลังเยอะ
พลังเยอะใช่แล้วก็จะเป็นตัวเปลี่ยนจะเป็นถ้าพูดภาษาฝรั่งจะเป็น game changer ที่สำคัญมากเนื่องจากว่าเป็นตัวเชื่อมสำคัญ
ค่ะ
เดิมก็จะต้องไปรอแต่รัฐบาลหรือว่ากลัวรัฐบาลถ้าพูดอีกมุมหนึ่ง
ค่ะ
นะครับถ้าไม่กลัวก็เข้าไปใกล้เกิน
ค่ะ
ตอนนี้ก็เห็นว่าสังคมเนี่ยสำคัญละ ต้องมาหาทางทำให้สังคมนี้เข้มแข็งด้วยอย่างนี้จะเป็นตัวสำคัญมากถ้าถามความมั่นใจนะอีกอันนึงก็แน่นอนนะความตื่นตัวในช่วง
ค่ะ ค่ะ
6-7 เดือนที่ผ่านมานี่เรามั่นใจมากว่าคนไทยอยากเห็นเมืองไทยที่ดีกว่าเก่า
ค่ะ
และพร้อมจะมาร่วมมือกัน
ค่ะ
คือพูดง่ายๆไม่มีใครอยากจะไปต้องไปประท้วงข้างถนนอีกต่อไปละ
ค่ะ
ไปนอนถนน
ทุกคนก็บอบช้ำทุกคนก็ทุกฝ่ายก็เหน็ดเหนื่อยบอบช้ำนะคะที่มีแถลงการที่ในแถลงการของเครือข่ายเองที่บอกว่าการปฏิรูปครั้งนี้เนี่ยต้องเป็นการปฏิรูปที่เป็นส่วนรวมนะคะไม่ใช่การปฏิรูปของผู้ชนะหรือผู้มีอำนาจแต่ต้องเป็นการปฏิรูปที่ทุกฝ่ายและทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วมคิดร่วมเสนอแนะ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ อืม ใช่ ใช่
และร่วมขับเคลื่อนและเป็นการปฏิรูปบนพื้นฐานของความปรองดองและบูรณาการ
ใช่
อยากจะบอกทิ้งท้ายไปยังท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่ยังไงคะที่จะก้าวไปสู่เจตนารมณ์แบบนี้ได้ค่ะ
ก็ต้องพูดอย่างนี้ครับสายวันครับ การสร้างเมืองไทยใหม่เนี่ย มันไม่ง่ายเพราะว่าเมืองไทยเนี่ยก็หลากหลายมีแต่ละฝ่ายแต่ละฝ่าย ที่ผ่านมาเนี่ยหลายฝ่ายก็เชื่อ อย่างที่ตัวเองอยากเชื่อ ผมคิดว่า ช่วงนี้จะเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่ทุกคนจะละทิ้งความเชื่อดั้งเดิมของตัวเอง
ค่ะ
แล้วมาคุยกันให้มากขึ้น แล้วมาช่วยกันดูซิว่าไอ้อะไรที่เราเคยอยากเห็นว่าเมืองไทยต้องดีขึ้นเนี่ยมันมีความเหมือนกันตรงไหน ถ้าพูดกันง่ายๆเนี่ยที่ผ่านมาเราเห็นชัดนะครับว่าคุยกันเมื่อไหร่เนี่ยความเหมือนเนี่ยมันจะโผล่ขึ้นมาทันทีเพราะฉะนั้นถ้าจะฝากก็ฝากว่า มาช่วยกันใช้โอกาสนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นกลไกของทางเครือข่ายหรือว่าท่านจะคุยกันเองก็ได้นะครับหรือท่านมีโอกาสท่านจะเสนอเข้ามาก็ได้ผมก็จะว่าทางภาครัฐบาลนี้เขาคงจะทำให้กลไกเขาเนี่ยเป็นกลไกที่เปิดกว้างทุกคนมาคุยกันเวทีไหนเขาเปิดให้คุยกันไปช่วยกันระดมความคิดถ้าไปไม่ได้ก็เขียน ส่งความเห็นไปถ้ามีการชวนมาช่วยกันทำถ้าท่านสนใจและมีปัญญามาช่วยกันทำ
อืม
นะครับถ้าพวกเราไม่ช่วยกันนะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ยเมืองไทยที่ดีกว่าเดิมนี่น่าจะเกิดไม่ได้ง่ายๆนะครับ
อืมค่ะ
คงจะเกิดเหมือนกันแต่อาจจะช้าหน่อยนานหน่อย
ค่ะ เห็นในเว็บไซต์ของเครือข่ายเองก็มีการเหมือนกับแบบสอบถามแล้วก็น่าจะเช็คดูว่าใครที่สนใจเรื่องนี้บ้างตอนนี้เริ่มประเมินหรือยังคะว่า
ครับ ใช่ ดีก็มีคนหลากหลายมากเลยครับอย่างที่ผมเล่าให้ฟังนี่เป็นตัวอย่างนะครับเป็นความสนใจที่หลากหลายแต่ว่าถ้ากลับมาสู่ประเด็นที่เมื่อสักครู่ผมเรียนก็คือว่าการมาร่วมกันเนี่ย นะความจริงการมาช่วยกันคิดเนี่ยสำคัญกว่าการมาเสนอความเห็นเฉยๆนะครับเพราะว่าเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องซึ่งมีรายละเอียดที่ผมคิดว่าสำคัญ
อืม ค่ะ ค่ะ
ถ้าพูดกันอีกแบบนึงก็จะบอกว่าถึงเรามีข้อเสนอให้รัฐบาลออกกฎหมาย นะครับเราอยากเห็นเมืองไทยเป็นอย่างนี้ต้องออกกฎหมายแบบนี้แต่เราไม่เข้าใจมัน
อืม
นะครับบางทีกฎหมายก็ออกมาแล้วก็ไม่มีประโยชน์
ค่ะ
นะครับในทางกลับกันถ้าเราลงมือทำเนี่ยนะครับกฎหมายมารองรับเนี่ยเรามีเรียกว่าเครือข่ายคนทำงานอยู่แล้วนะครับผลก็จะออกมาได้ดีกว่าได้ดีกว่ามาก นะครับผมยกตัวอย่างเรื่องคอร์รัปชันก็เป็นตัวอย่างเล็กๆนะครับ
ค่ะ
พอมารวมมือกันมาทำเนี่ยถึงเวลาแล้วกฎหมายยังไม่เกิด อย่างที่เราอยากให้เป็นเนี่ย นะแต่เราเรียกว่าซ้อมมือ
อืม
<laughs> ซ้อมมือจับขโมยซ้อมมือให้การศึกษาเด็กๆซ้อมมือให้คนรุ่นใหม่ได้เห็นเนี่ยนะครับชวนสื่อมาช่วยกันคุยด้วยว่าจะสื่อสารยังไงจะไม่จับใจผู้คน
ค่ะ
ของพวกนี้มันก็จะทำให้เราเนี่ยเห็นสิ่งที่ผมเรียกว่าความต้องการของสังคมแล้วก็โอกาสที่จะเห็นสังคมแบบใหม่เนี่ยได้ดีขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ ปมที่มันอยู่ในใจเพราะว่าเราสะสมเรื่องความแตกต่างทางความคิดมานาน
ใช่
แตกแยกบางคนบอกสังคมแย่แล้วร้าวไปแล้วจะเชื่อมประสานเนี่ยค่อนข้างยากทีนี้เครือข่ายเดินหน้าปฏิรูป คิดว่าจะสามารถเชื่อมได้ไหมคะและอย่างเจตนารมณ์ที่อ่านไปเมื่อสักครู่นี้ในคำแถลงการครั้งที่6ล่าสุดเนี่ย
ครับ
ที่บอกว่าไม่ใช่ปฏิรูปโดยผู้ชนะแต่ถ้าเกิดว่าในใจปมของคนที่เพิ่งผ่านการต่อสู้ทางความคิดต่อสู้ทางการเมืองอะไรต่างๆแล้วยังคิดว่า
ใช่
เราเป็นผู้แพ้หรือเราเป็นผู้ชนะอยู่เนี่ยถ้ามันไม่ละวางตรงนี้เนี่ยมันจะเข้ามาหากันได้อย่างไรภายใต้เครือข่ายที่พยายามจะประสานคุณหมอคิดว่ามันประสานได้จริงเหรอคะ
เรื่องนี้ต้องทำกันทุกฝ่าย คือเครือข่ายเองก็คงไม่กล้าจะมาอ้างนะครับว่าเราจะเป็นตัวสำคัญ
อืม
เพราะว่าอย่างที่คุณสายสวรรค์พูดชัดเจนมากจริงๆมันมีอย่างน้อยๆสี่อันเอาวันที่ใกล้ตัวที่สุดก่อน
ค่ะ
คือครอบครัวใช่ไหม
ค่ะ
ครอบครัวเนี่ยถ้าถามว่าวันนี้เรื่องเหตุการณ์มันคลี่คลายไปอย่างนี้แล้วเนี่ยเอายังไงดี
อืม
ผมเชื่อว่าถ้าเริ่มคุยกันเนี่ย ถ้าเริ่มคุยกันฮะจะเห็นว่าจริงเราอยากเห็นอะไรที่มันคล้ายกันมากเลย นะถ้ายกเว้นคนที่เรียกว่าอะไรนะ
สุดโต่ง
บูชาในตัวบุคคลนะถ้าพูดภาษาง่ายๆ
ค่ะ
ถ้าไม่ใช่อย่างนั้นนะถ้าเป็นเรื่องประเด็นนะว่าอยากเห็นเมืองไทยเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ
ลองคุยกันดูสิครับลองตั้งโจทย์อย่างนี้คุยกันอย่าไปคุยเรื่องว่าใครชอบใครไม่ชอบใคร
ค่ะ
เราอยากเห็นเมืองไทยเป็นยังไง ที่เรานั่งเถียงกันไม่เห็นตรงกันเนี่ยมันเป็นเพราะอะไร
อืม
นะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นที่หนึ่งครับอันที่สองก็ชัดเจนมากคือว่า กลไกรัฐบาลเองขณะนี้นะครับคสช.หรือต่อไปจะมีรัฐบาลปฏิรูปเนี่ยนะครับถ้าเปิดโอกาสให้คนมามีส่วนร่วมคุยกันอันนี้ก็เป็นประเด็นเล็กๆที่เราคุยกันนะครับว่า
ค่ะ
การที่คนเห็นแตกต่างกันก็อย่าเพิ่งไปเอาเข้ามารายงานตัวมากเลย อันนี้ก็นิดหน่อยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งผมก็จะคสช.ก็ตระหนักเรื่องนี้
ค่ะ
นะครับไม่อยากให้เกิดบรรยากาศแห่งความกลัว
ค่ะ
อยากให้ทุกคนเนี่ยมั่นใจว่าเปิดใจกันจริงๆได้ อันที่3ก็แน่นอนครับเครือข่ายปฏิรูปเราก็จะพยายามนะครับพยายามที่จะหาทางชวนคนที่คิดว่าเห็นแตกต่างกันมาคุยกัน
ค่ะ
เราก็ไม่มั่นใจแล้วครับว่าจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จแค่ไหนแต่ว่าเราก็เชื่อว่าถึงวันหนึ่งเนี่ยคืออย่างที่ผมเรียนนะด้านหนึ่งเรามั่นใจเพราะว่าคุยกันจริงๆเนี่ยอยู่เวลาอยู่เบื้องหลังคุยกันเนี่ยที่เห็นมันแตกต่างกันอยู่ข้างหน้าเนี่ยคุยกันได้เยอะมากเลยนะครับ
ค่ะ
แต่ว่ามันก็เหมือนกับตั้งธงกันนะตอนนี้ไม่มีธงให้ตั้งละธงมีธงเดียวกับธงประเทศไทยละ
อืม
เราก็เชื่อว่าจะคุยกันได้มากขึ้น
อืม
ในวันสุดท้ายก็แน่นอนนะครับองค์กรต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ผมคิดว่าถ้าองค์กรต่างๆเนี่ย เปิดโอกาสให้คนในองค์กรมาคุยกันนะครับ นะหาทางให้คนได้คุยกันได้ฟังกันให้มากขึ้น
ค่ะ
นะครับมันก็คงจะเป็นการพัฒนาความจริงถ้าพูดถึงประเด็นสุดท้ายเนี่ยก็ต้องพูดอย่างนี้ครับอาจจะเป็นโอกาสฝึกคนไทยนะครับคำว่าฝึกในที่นี้คือพัฒนาความสามารถใหม่ ในการคุยกันให้ได้มากขึ้น
ค่ะ
เพราะว่าเราพบว่าที่ผ่านมาเนี่ยมัวแต่จะพูดให้คนอื่นเขาฟังแล้วเชื่อเรา
ค่ะ
มันก็เลยเป็นอย่างนั้น
ขาดคนฟังมีแต่คนพูด
ตอนนี้ ลองหยุดฟังกันแล้วก็ถามว่าเราอยากได้อะไร
ค่ะ
นะครับผมคิดว่ามันไม่มีทางอื่นจริงๆนะครับถ้าเราไม่มานั่งฟังกันแล้วก็มานั่งคิดร่วมกันว่าเราอยากเห็นเมืองไทยที่ดีกว่าเดิมยังไงอยากเห็นบ้านเมืองเราเป็นยังไงนะครับเราจะไม่มีทางแหละนะที่จะพ้นความขัดแย้งนี้ไปได้
ค่ะ
และทางกลับกันก็ต้องมั่นใจครับว่า ถ้าเราคิดแล้วเราช่วยกันทำเนี่ยนะครับไม่ว่ารัฐบาลไหนจะมาจะไปเนี่ย เราก็น่าจะทำให้เขาเข้าใจสิ่งที่เราอยากได้ได้
ค่ะ
ความจริงเครือข่ายเดินหน้าปฏิรูปเชื่อเรื่องนี้มากนะครับเชื่อว่าถ้าชาวบ้านมาร่วมมือกัน
อืม
ใครจะมาเป็นรัฐบาลเนี่ย
ค่ะ
นั้นเราก็บอกรัฐบาลได้ว่าเราอยากให้เป็นยังไง
ไม่ต้องผูกติด ไม่ต้องผูกติดกับตัวบุคคลไม่ต้องผูกติดกับตัวผู้นำหรือรัฐบาลชุดไหนเลยเพียงแต่ว่าประเทศเป็นของเราเราเป็นพลเมืองเป็นสมาชิกของสังคมใหญ่อันนี้ถ้าเกิดว่าเราเกาะกลุ่มกันเหนียวแน่นแล้วก็มุ่งไปสู่สิ่งที่อยากจะทำให้สังคมดีขึ้นจริงๆ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
การปฏิรูปก็จะเกิดขึ้นแล้วก็สำเร็จได้อย่างที่เครือข่ายกำลังทำอยู่ในเวลานี้นะคะนี่เป็นการฉายภาพของการเดินหน้าปฏิรูปประเทศทันทีที่เครือข่ายก็ทำอยู่นะคะอย่างที่เรียนไปตั้งแต่ตอนต้นรายการไม่ใช่เรื่องไกลตัวค่ะท่านอาจจะยังไม่ได้ติดตามข่าวสารในเรื่องนี้มากนักก็ไม่เป็นไรนะคะถ้ามีโอกาสและมีการขับเคลื่อนในระยะต่อไปก็จะ
ใช่ ใช่ ครับ
เชิญคุณหมอมาพูดคุยรวมไปถึงเครือข่ายท่านอื่นๆด้วยนะคะว่าเป็นอย่างไร
ครับเครือข่ายพยายามครับที่จะให้ทุกฝ่ายในสังคมมีโอกาสมาช่วยกันปฏิรูป
ค่ะ ค่ะ
ครับ
วันนี้ต้องขอบพระคุณมากๆนะคะ
ขอบพระคุณมากคุณสายสวรรค์ครับขอบคุณครับ
ค่ะนายแพทย์สมศักดิ์ ชุณหรัศมิ์ค่ะในนามของเครือข่ายเดินหน้าปฏิรูปค่ะและนี่ก็คือ Lightning Talk กับสายสวรรค์ ขยันยิ่งนะคะหวังว่าคงจะเป็นอีกมุมมองหนึ่งที่จะทำให้ท่านได้เห็นความเคลื่อนไหวในเรื่องของการปฏิรูปประเทศไทยซึ่งย้ำอีกครั้งว่าไม่ใช่เรื่องไกลตัวแต่เป็นเรื่องของคนไทยทุกๆคนนะคะคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ค่ะ